และนี่ก็คือโคตรอภิมหากาพย์ลิโป้โดน buff มาทั้งทีก็เล่นมันสักหน่อยแล้วกัน
จากใจจริงๆนะ นี่ buff เลยเหรอ
แล้วสำหรับใครที่ต้องการจะเติมตังค์เพื่อซื้อลิปโป้ก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกปลอดภัยรวดเร็วเพราะใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น
จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง
ในตอนที่เกมเปิดตัวแรกๆลิปโป้เป็นมหาเทพในการหนึ่งหนึ่งแต่สมัยนี้กลายเป็นฟลอเรนติโนไปแล้วสมัยก่อนคุณสามารถเป็นมหาเทพได้ในราคาแค่เก้าบาท
ลิปโป้ลิปโป้ลิปโป้
ส่วนในวันนี้มันก็เป็นแค่ creep ที่ตีดูดเลือด
ลิปโป้
เขาคือมหาเทพในราคาเก้าบาทที่สามารถสร้าง damage ได้รุนแรงยกเว้นว่ามึงจะได้ตีหรือเปล่า
ลิปโป้ลิปโป้
และขึ้นชื่อว่ามหาเทพเขาไม่เคยเกรงกลัวใครไม่เกรงกลัวกระทั่งป้อม
ลิปโป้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 
สุดท้ายก็ตายเหมือนหมา
ลิปโป้
และคุณอาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่าลิปโป้เผชิญหน้ากับมูลาดใครจะเป็นฝ่ายชนะแน่นอนว่าหลายคนต้องมองว่ามูลาดยังไงก็เป็นฝ่ายชนะชัวร์ๆเพราะผิวไหวมากกว่า
โอ้โหจะบอกว่าลิปโป้ชนะเหรอ
เจ้าบ้าอะไรมาชนะคิดว่าลิปโป้มันตามความเร็วของมูลาดทันซะที่ไหนล่ะฟับฟับฟับเป้า เป้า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  เป้า
ลิปโป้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 วูวูวูลิปโป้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 
นี่กูดูบ้าอะไรอยู่วะเนี่ย
ลิปโป้
แต่จงอย่าได้ทิ้งความหวังนี่คือมหาเทพในราคาเก้าบาทดังนั้นเขาต้องมีดีของตัวเองอยู่แน่นอน
ลิปโป้ลิปโป้ลิปโป้
มาไงกูรำคาญยิบหายขอสักหมัดทัว
ใจเย็นใจเย็น
สุดยอดมหาเทพในราคาเก้าบาทคนนี้จะสามารถแสดงเดชได้ก็ต่อเมื่อฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามนั้นขาตาย
ลิปโป้ลิปโป้
จงระวังไว้ให้ดีหากคุณเป็น mage หรือ carry ที่ไม่มี skill หนีแล้วล่ะก็จงเตรียมตูดของคุณไว้ดีๆเพราะคุณจะโดนลิปโป้ตุยตูด หากคุณเป็นแท้งและกำลังหลงระเริงว่ากูไม่มีทางตายเฮ้อคุณคิดผิดแล้วแหละเพราะมันมี execute ลิปโป้คือเทพแห่งสงครามดังนั้นเมื่ออยู่กลางดงตีนแล้วล่ะก็
ลิปโป้ลิปโป้อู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 ้เสียบเทนอลิปโป้ลิปโป้ลิปโป้
ตายยังหมา
จูด จูด จูดมึงไปแข็งหลายรอบยังไงจูด
ลิโป้โคตรมหาเทพราคาเก้าบาทเขาสามารถเผชิญหน้ากับศัตรูได้โดยที่เขาไม่หวั่นกลัวแม้แต่นิด เพราะมันบ้า
ลิโป้ ลิโป้
และที่ใดมีทรีนที่นั่นมันต้องมีลิโป้มหาเทพราคาเก้าบาทผู้สามารถเดินหาส้นตรีนได้ทั้งวัน
ลิโป้
และนี่เขาเรียกว่า last shot
รวย
เลือดน้อยไม่ใช่ปัญหาสำหรับมหาเทพเก้าบาทเขาสามารถต่อสู้ได้โดยเลือดเหลือแค่ขีดเดียวอ้าวตายหาซะแล้ว แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเขามีเกิดแต่เขายังต้องใส่เดียวกับมหาเทพตุยตูด
ลิปโป้
และลิปโป้ก็เป็นฝ่ายที่
ลิปโป้ ลิปโป้
ชนะ แต่ก็แพ้ในเกมอยู่ดีเพราะทีมกาก
ลิปโป้เอาจริงๆนะกดเจอน้อยมากเลยนะคนเล่นลิปโป้เนี่ย
สงสัยคนรำคาญเสียงมันมั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ในเกมเขาไม่ได้พากแบบนี้
อ้าวเลยนึกว่าในเกมพากแบบนี้ซะอีกโอ้ค่อยโล่งใจหน่อย
กูนี่ปวดหัวเลยอีนางเจียวเซียนคนขายน้ำแข็งใสชอบมันไปได้ไงเนี่ยอยู่บ้านไม่ปวดหัวบ้างแล้วเจอแต่คำว่าลิปโป้ลิปโป้เนี่ย